อ๋อเป็ดน้อยในการเดินทางใช่ไหมเราจะมีเกมเล่นกันระหว่างการ มองหา ป้ายหรือ
แฟนดูแล้วจึงกับ
สิ่งต่างๆรอบทางเด็กๆจะสนุกกันกับการหาเนาะระหว่างทางเอาเริ่มยังเพลงน้องเพลงเอาว่าไง อืมเออพี่ขิมมาเล่นด้วย อ้าวเริ่มเลย หา ธงชาติ
ธงชาตินี่
นั่น
เออเก่งมากสุดยอดต่อไปหาป้ายสามเหลี่ยม
ป้ายสามเหลี่ยม
เออเก่งมาก ต่อไปหาป้ายกลับรถ
กับและ
อยู่ข้างหน้าฝั่งขวา
โอ้ถูกต้อง ต่อไปหาเสาไฟ
อยู่ข้างหน้าฝั่งข้วา
โอ เสาไฟสุดยอด ต่อไปหาดอกไม้สีเหลือง เอ้ถูกต้อง ต่อไปหาล้มสีแดง ล้มล่มล่มล่มสีแดงก็
อยู่ซ้ายมือ
<laughs> พอพูดผิดเองโทษทีโทษที
ใช้มือค่ะ
โอ้ย
ใช้มือนะคะทุกคน
อ้าวต่อไปหา ปั๊มปตท
ปั๊มปตท
อยู่ข้างหน้าซ้าย
อยู่เอ อเก่งมากสุดยอด ต่อไปหาอะไรดี อ๋อรถเก๋งสีแดง
รถเก๋งสีแดง
อยู่ข้าง
โอ้สุดยอดอ๋อเก๋งแดง อ่าต่อไปหา อืม อะไรเอ่ย
เย้แต่เรา
กระต่ายหล่นเอ้ยไม่ใช่เป็ดหล่น สี่สิบ
นี่อ่ะ
เออถูกต้อง
นี่นั่นนี่นั่นนี่นั่น
ต่อไปหารถ
ใส่กระโปรง แล้วอะไร
รถ ส่งของ